Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love.
คร
สวัสดีครับผมัชื่อน้องไฟฟ้าครับ
บ สวัสดีครับวันนี้นะเราจะมาพาแกะไข่
แล้ว
ขนมกันครับ
โลกับไฟฟ้าจะมา แกะไข่ไดโนเสาร์ไข่กัปตันอเมริกากันครับ
ไดโนเสาร์มันมีไดโนเสาร์ตรงไหนเนี่ย
ผม ก็จะมาทำคลิปนี้นะครับ เราเริ่มจากไข่ไหนดีก่อนนะครับมีของเล่นกับขนมนะครับโอเค
ไข่นี้ไข่นี้
ไข่นี้ไข่นี้มาเปิดได้
ร้อนเลยโอ้โอ้ มีกำลังด้วย
เฮ้ยเปิดออก
เอ้ย
เปิดมาแล้วช้อน
เอ้ยไม่มีสติกเกอร์ด้วย
ไม่ติดกับ
หยุดด้วยเหรอ
ช่วยเลย ไปเร็ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะก่อนนะกันดั้มบอก
รถ
เอ้ยสติกเกอร์ก็มี วางไว้ก่อน
อะไร คนเราได้ตัวอะไร
อะไรนะ
เนี่ย
เขาบอกว่าเราได้
อะไรเนี่ยเราจะได้ขนมอะไรมาดูกันครับ
อ่าโอ้เป็นช็อกโกแลตอ่ะเดี๋ยวเราแกะเองแกะตรงนี้
โอ้โห
เห็นไหมเนี่ยมันมีถุงปิดเนี่ย
เร็วไป
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตครับ
เขากินหน่อยเขากินหน่อย
ได้เป็นขนมช็อกโกแลตกันที่ช้อน นึกว่าอาขนซะอีก
โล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 มันกินไม่ได้
เขาบอกว่าอะไรเฮ้ยสร้างเครื่องบิน
เอาเลยอยากเขา
เดี๋ยวนี้ก็สติกเกอร์สไปเดอร์แมน
น้ำน้ำ
นี่สติกเกอร์สไปเดอร์แมนเท่มาก เดี๋ยวผมจะมา
โดนแบบมาเลย
เดี๋ยวผมจะแกะ ไข่อันนึงนะครับ
โด ขอโทษมันจะกิน
ฉันจะเชื่อ
สุดยอดจริง
โอ้ครับแกะง่ายมาก อุ้ยอันนี้มีซ้อนแสดงว่าอันนี้แน่ๆของเล่นเป็นอะไรเนี่ยเอ้ยสติกเกอร์สไปเดอร์แมนอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย อะไร มันว่า เฮ้ยมีจดหมายให้ดูด้วย
นี่ครับเนี่ยมันมีรสนมแล้วก็เออช็อกโกแลตแล้วก็ตัวไม่ส่งครับ อันนี้อะไร เดี๋ยวผมจะโชว์ให้คนดู
เสียงนี้
ไอ้ขี้เหรอ เป็นขี้ออกมาเลยเหรอโล เป็นกำลังเลยโล จะได้อึมา พูด คลิปนั้น
อินุสเกะเบน
เป็นขี้ตัวนี้ก็ นี่ครับแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานมออกมาดู
อินุ
ครับนมแบบนี้ กูรู้แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวขอกินก่อนนะครับ เราไม่กินเลยเหรอ
หรอก
อืม ข้าวอิ่มแน่
อุ้ย กินขนมต่อนะ ช้อนด้วย
ไม่ไหว
ไม่ไหวนะ วันนี้ นี่คือเครื่องบินนะครับเนี่ยมีอะไรให้ดูด้วยแล้วก็สติกเกอร์ให้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้แปลกๆมาดูก่อน
เฮ้ยตัวดำๆมีอะไรตก
แบตซิโออ๋อแบตซิโอ
แล้วก็จดหมายที่เขาบอกเป็นเครื่องบินนะครับ นี่เขาต่อให้ดู มันเหมือนอันนี้เป๊ะเลยครับ
อืม
เฮ้ยทำไมมันเหมือนกันนะ ก็กินอันนี้ไปสิ
แบะจะตายแล้ว
นี่ไงเป็นเครื่องบินจริง
อืม จะตายโล
นี่
เบอ
มาดูไข่ต่อไปกันนะครับ
มาดูไข่ต่อไปกันนะครับคืออะไรฟังช้อน
แกะไม่ออก มันก็คือสไปเดอร์แมนนะครับอันนี้
แมนอะ
เออ
ดูนะ
สติกเกอร์สไปเดอร์แมนเอ้ยมีเลื่อยด้วยครับทุกคน นี่เขาไปดู
สไปเดอร์แมนอุปกรณ์เอาวางไว้ตรงนี้
อุปกรณ์เอาไว้ช่างครับนี่ผมจะดูจดหมายแล้วว่า
อะไรเนี่ย เอาไว้เนี่ยเอาไปทำทำข้าว
นี่ของสุดท้ายแล้วเขาแกะได้ขนมอยู่เราจะกิน นะครับผมมีช้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง
อะไรเนี่ยดู
มีอันนี้อะไรเนี่ยจดหมาย
ดูเชือกเชือกเชือก
ให้เราแกะเองอันนั้นน่ะนี่ของเรา เราจะวางไว้ในนี้
นี่ไง
ให้เราแกะ
เขาเจอเครื่องมือ
ให้เราแกะเองเนาะ
มาเขาเก็บ
เราแกะเอง
เราเก็บไปสองสามครั้งแล้ว
อันนี้
เก็บบ้าง
กินขนมบ้างนะ ไข่อันนี้เนี่ยผมจะกิน
ผมจะดึงออกแล้วนะอื้อนี่ออกแล้ว
ไข่นะครับ
ตัวอะไรเถอะอุ้ยอะไร
ไข่นี้อร่อยมากเลยครับ
เขาได้ตัวอะไร เขาได้ตัวใหม่แล้วโล
ขนม ผมชอบกินช็อกโกแลตนะครับผม
โลโลโลตัวใหม่
ไข่ อะไรอยู่
ซุปเปอร์โก ซุปเปอร์โก ตัวหุ่นยนต์ หุ่นยนต์
น่าจะเป็นกันดั้มนะ
เครื่องดูดฝุ่นโล เท้า
ผมขนมอร่อยมากเลยครับ
นี่มีด้วย
ผมน้ำลายไหลมากเลยครับ
แขน แขน
ขนมโคตรหวานเลยครับอ่ะ
ตูด ครบนี่ก็คำอธิบาย หมด
ก็เปิดกระดาษ ดูดูกระดาษก่อน
ขอดูก่อนนะครับ
ดูกระดาษนี้ด้วย
วิธี
ดูกระดาษนี้ด้วย
วิธีทำกันพาขึ้นมา ให้ต่อจากกันพา
กระดาษนี้ด้วยนะ
โอเคทุกคน
นี่คือสไปเดอร์แมนนะครับ
นี่ก็ สไปเดอร์แมน
ผมแกะไข่ได้ อันนี้ผมได้
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนแล้วก็เครื่องมือช่าง คุณภาพ
ดี
นะครับแล้วผมแกะไข่อันนี้ได้เวนอม
เวนอมเหรอ
ไม่ใช่เวนอมแล้วล่ะ
สไปเดอร์
ซูเปอร์ซูเปอร์โก
ซุปเปอร์ซุปเปอร์ควัน มันสามารถปล่อยควันออกมาแล้วก็ล่องหนได้ด้วย
เราพูดไม่เป็นอ่ะซูเปอร์ควาย
ซุปเปอร์ควันนี่มันสามารถล่องหนได้ด้วยตัวนี้โหด เขาบอก
อันนี้ก็มีของเล่นอันนี้ด้วยครับอันนี้คืออันนี้ก็คือของเล่นที่ผมแกะได้จากไข่นะครับ อันนี้ผมแกะไข่ได้สไปเดอร์แมนแล้วก็ของเล่นโดนบอลนะครับ
สวัสดีครับผม ผมแกะไข่ได้สไปเดอร์แมนหนึ่งตัวแล้วก็ เครื่องบินครับ ไม่เครื่องบินนั่นเองเนี่ย
หุ่นยนต์ ทำไมไฟฟ้าได้ของแบบ
ผม
แปลกๆประหลาด
ผม ผมแกะไข่ได้ ซุปเปอร์โกนะครับแล้วผมได้หุ่นยนต์ ผม ผมแกะไข่ได้สไปเดอร์แมนแล้วก็มาแกะไข่ได้
สไปเดอร์แมน เครื่องบิน
เครื่องบิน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 
ก็เครื่องบินสไปเดอร์แมนเหมือนกันเลย
แล้วมีสไปเดอร์แมนแต่
เฮ้ยมีสองอันเหมือนกันเลย
สองอันแต่เขามีเครื่องบินสองอัน
ของเล่น เยอะๆเลยเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นเหมือนผมเนี่ยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ